คือทุกคน นี่ทุกคนดูอะไรนี่ แม่ไปเอากล้วยมาจากไหนอ่ะ
แม่ซื้อกล้วยมา
โอ้ งานเขาจะเริ่มพรุ่งนี้เหรอ นี่มีงานบวชอีกแล้วทุกคน คะ
ต้องใส่ด้วย
เรื่องงานบวชต่อเลยทุกคน เมื่อกี้แม่ใช้ให้ไปเก็บของ นี่ครับงานบวช แม่จะไปไหนอีกอะ ไป นี่ แมว แมว มีเพลงวันนี้เลย เจเจ ก็อยู่ ฮัลโหล ป้าหนูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รถพี่หนึ่ง
เฮ็ดได้อยู่บ่ละหน่อย
ปิ้ว ตอนนี้เราอยู่บ้านน้องแต่ไม่อยู่ น้องเราไม่อยู่ ไปที่ภูเก็ตเลย นี่คือสภาพตัวเอง เมาแน่ๆ ครูขนาดครูยังบอกว่าขอตาดำเลย แล้วก็ทำท่ามันจะนอนหลับ งั้นก็ขอจบงานเรื่องงานบวช เริ่มที่การที่สอง งั้นบาย